ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดติดตามผม ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยแปดคนนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนจริงๆนะครับ นอกจากนี้ก็ผมก็ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากว่าคำว่าขอบคุณเนาะ แล้วก็อีกอย่างคือ ผมอะรู้สึกว่าตัวเองมีกำลังใจมากขึ้นในการทำว่าเพราะเห็นผู้คนติดตามมากขึ้นก็ดีใจมากเลยครับ เอาออกซะงั้นพี่ เอาแล้ววันนี้จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ก็เก่าขอบคุณเขาอยู่ เออจริงแม่มันขอบคุณมากนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ แล้วทีเนี้ย เคนอย่างผมอะต้องทำยังไง เออได้ยินว่ามันถูกบัฟขึ้นแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ก็ อันนี้ก็เป็น วี โอ อัดไว้นานแล้วนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ได้ลงเลย เพราะเนื่องจากว่า เอ่อติดภารกิจทำงานบ่อยมาก แต่ก็ยังมีไลฟ์ในอ่า ตอตอนะครับ มีใครสนใจเข้าไปดูไลฟ์ในตอตอได้นะครับผม ส่วนคนที่ติดตามในตอตอแล้วก็ฝากติดตามในแอปแดงด้วยนะครับผม ยังไงก็วันนี้รับชมคลิปเพื่อความสนุกสนานเนาะเอาพี่เมื่อกี้พี่พูดดีๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอ้ยให้พี่ได้พูดดีๆบ้างเถอะน้องชายพี่ขอร้อง โอเคพี่ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ละ เคนมันถูก buff ขึ้นมาแล้วมันจะทำอะไรได้ อืม มันถูก buff ขึ้นมา มันก็จะแรงขึ้น แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงของฝนดาวตกทุกคน เข้าใจความรู้สึกพี่เลยฝนดาวตกเป็นยังไงผมเป็นมาแล้วพี่ เอ้ยน้องชายนายเข้าใจเราก็ดีแล้ว เราเจอฝนดาวตกจนเรารู้สึกเบื่อแล้วเนี่ย ผมก็เบื่อพี่แม่ง เจอแต่ skin โชว์มาโอ้โหโชว์ skin กันเป็นว่าเล่น เออหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยว spoil ไว้ก่อนนะครับ จะมีคลิปลงนะครับ และเป็นช่วงที่เป็นฝนดาวตก ฝนดาวตกแบบตกจริงๆเลยทุกคน ตกแบบตก ทุกคนจะตกใจมาก แต่นะตอนนี้ขอ ขอก่อนละ ขอเวลา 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 อืมสิวยัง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 ไม่เอาไม่เอา พี่เมื่อไหร่พี่จะเอาอ่ะใจเย็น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  ตอนนี้แหละ เอาเลยพี่ เอาเอาเอามันพี่ เอาเอาอืม ไอ้ไอ้ไอ้สังกาไม่ตายคนเดียวมันไม่ตายซะ ไอ้ สิว เองเลย อนัตยาฉีดพลังคลื่นเต่าโย่ ให้เตะดอกกระชายโมทัสโมทัสขอเอาไม่ใช่โมทัสเออเออไม่ใช่โมทัสอ่าใครกับใครไม่รู้ตอนนี้อ่ะพี่สนใจพวกผมก่อนไหม อ่าขอรองเท้าวิ่งเร็วกว่าอืมได้แล้วลิลีน่าโดน อาดูอินจัดการได้แล้วอาดูอินสตันแล้วก็โดนแหวน เจ็บใจจะมัดไอ้ มันหนีได้มันหนีไปได้ยายมันหนีได้นั่นแหละ เอาเลยลูกแม่หุ่นกระป๋องจัดการมันเลยลุงหุ่นกระป๋อง นาตยาก็ฉีดแล้วนะคะฉีดโดนหมดเลย โอ้ยขอฟาร์มก่อนยามสงบ ยามศึกเราก็บวกยามสงบเฮ้ยอย่ามาแย่งบัฟฟ้าเราสินาย เราไม่ได้แย่งเราแค่จะช่วยนายเอง ช่วยตีบัฟฟ้าให้เราเนี่ยนะ ใช่ ลิลีน่าลิลีน่าไม่ใช่อืมแล้วพี่จะเอามันเมื่อไหร่วะพี่เคน ไม่รู้ รู้แค่ว่าเคนจะใจเย็นเคนใจเย็นเคนเคนเคนมัน flicker ไปเลยพี่ เห็นเห็นอยู่ พี่เห็นอยู่น้องไม่ใช่พี่ไม่เห็นเออมันก็เห็นกันหมดแหละ เออผมว่าผมเห็นด้วยนะ อืมอืมอะไรเนี่ยลิลีน่าลิลีน่าเถอะลิลีน่า ย่าเอ้ยนี่ก่อนอ๋อเอ้ยคุณปื้มน้องชายขอโทษพี่ชายผมไม่ได้ตั้งใจจะทักไปโอ้โหจังหวะอย่างนี้น้องชายทักมาอย่างนี้พี่จะทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย พี่แล้วก็ผมก็อยากรู้ไงพี่ เออขออภัยนะครับ อ่าคุณปื้มนะครับผมขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าผมพูดอ้างอิงถึงคุณมากเกินไปผมขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับแต่ว่าคุณปื้มเป็นน้องชายที่ดี ใช่พี่ผมเป็นน้องชายที่ดีแล้วก็ผมก็ช่วยพี่ดันแรง แต่เราสองคนเนี่ย มารับชะตากรรมฝนดาวตกด้วยกันตลอดเลย เออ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 เมื่อวานเอ้ย เออ น้องชายพี่ พี่ขอโทษพี่อ่านแชทน้องไม่ทัน แต่ว่า อืมก็บอกว่าเมื่อวานเขานอนก่อนใช่ไหมพี่ ถูกต้อง ทำไมเขาถึงนอนก่อนเขาบอกว่าเขาทำงานเหนื่อยเขาเลยนอนก่อนโชะโชะ เป็นไงล่ะตีมังกรต่อชาฟ้า เออคุณปื้มอย่าส่งรูปภาพมาให้ผมดูผมผมยังไม่พร้อมจะอ่านยังไม่พร้อมจะดู พี่ต้องดูให้ได้โอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูไอ้น้องเขาส่งอะไรมาให้พี่พี่ต้องดู โอเคใจเย็นน้องชายเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะน้องแป๊บหนึ่งพี่ขอเล่นก่อน พี่ขอเล่นก่อน สนใจเคนบ้างดิ เคนนี่แทบจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย ดีนะมาเอา skin แบทแมนมา ทำไมอ่ะ ก็ถ้าเอา skin แบทแมนมาแล้วเกิด ขายเกิดหาไป ล่าสุดเกือบหายไปแล้วข้างหนึ่ง อ่ะพี่เกิบแปลว่าอะไร เกิบแปลว่ารองเท้า แล้วเกือบล่ะ เกือบตุยไง โห ทำไมทุกคนต้องใจร้ายกับเคน เอาเสียงเคนเปลี่ยนซะงั้น มาเลยลูกจ๋าแม่อุ้ แม่เคลียร์เองจ้าแม่ส่งหุ่นยนต์จักรกลไปจัดการ ถอยก่อนนะครับ ถอยก่อน ตือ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  ตือตือชับแวนฟิกเกอร์ชอโอ้โห สุภาพบุรุษอย่างผมต้องหนีให้ได้ ต้องหนีให้ได้หรือต้องหนีให้ได้ ต้องหนี ต้องหนีอย่างเดียว โมทอสมา โครงกระดูกรับไปเลยไหมล่ะ เจออาดูอินหน่อย อาดูอินเสียงเข้มมากเลย อ้าว แล้วแบทแมนของเราไม่ใช่สิ เคนเคนเออเออเคนเคน เขากลายเป็น คนที่ ทำอะไรใครไม่ได้เลย เฮ้ยสงสารผมเถอะไอ้ผมมีโอกาสได้คิวบ้างแล้วทุกคนผมจะไม่ได้คิวเลย จะคิวทำไม เอา buff แดงมาให้เรานี่ โอ้แล้วนายจะเอา buff แดงเราไปทำไมอาดูอิน เราต้องใช้อาอาเราต้องใช้ damage หน่อยนะเราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจจะขโมย buff นายเลย โอ้ยแล้วก็ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยชีวิตนี้ต้องมาเจออะไรแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอโอ้ยเหนื่อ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 ยมากเราขอโทษโอ้ยทุกคนเราขอฟาร์มก่อน ป่าเราจะไหวไหมนะ โอ้ยป่าขอโทษเคนขอโทษเคนไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ทุกคนเหนื่อยนะครับ เออจ้อจ้อ นี่นี่ จ้อนี่เป็นไงการะทำงานหลุมศพทราย เฮ้ยหลุมศพทรายหลุมศพทรายเหรอหลุมศพทรายเหรอ ชบชบชะชะไม่ตายอ่ะ เสียใจด้วยเออแวนสุภาพบุรุษ แน่นอนครับผม ผมเป็นผู้จัดการเคนเอง ผู้จัดการหรือว่าผู้อ่าผู้ผู้ผู้เอ่อช่างมันเถอะอายเตะขอจัดการด้วยโกโกวา ปลาดาวกระจายโกโกวาวับวับวับนี่นี่นี่โชว์เลยโชว์นี่เสียงกระดูกนี่เป็นไงล่ะ โชว์ใช่ไหมชอบโชว์เหรอน้อง โชว์ก็รับนี่ไปซะ โอ้ยเคหสถานเราก็จะแตกกันไปอีกแล้วเหรอ เออขออภัยด้วยนะครับอ่าพอดีว่าก็ เออเอาเป็นว่า จะพูด อ่าป้อมแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วป้อมเกี่ยวอะไรอ่ะ คนละป้อมอ๋ออ๋ออ๋อยังไม่ใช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 ่คนละป้อมพี่ คนละป้อมป้อมนั้นเราเสี่ยงมากเลยนะ คนละป้อม หลุมศพทรายเดินมา ทำไมเสียงมันเหมือนกันหมดวะ มันก็มีแค่นี้จะให้ทำเสียงอะไรเยอะแยะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขอวับก่อนนิบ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 อือหืออือหืออือหือจ้าหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยมันจะโดนมัน ชึบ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 ซิวซิวซิวเราขอซิวเราขอซิว ไม่ให้ยะฉันจะเก็บเอง ปะโถเอ้ยทำไมฉันถึงเก็บไม่ได้สักทีเนี่ย นั่นไงเขาได้ double kill ด้วยเห็นไหม โธ่ เจ็บใจ นี่ เสียงเคนเริ่มน่ารักขึ้นมาทันทีเลยจากสุภาพบุรุษกลายเป็นอ้าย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 อย่ามายุ่งกับผม เฮ้ย คิวก็คิวไม่ได้ เจ็บใจนัก เฮ้ย ได้แล้วโกโกวาได้แล้วเห็นไหมโกโกวาจัดการได้แล้ว ขอสักทีขอสักทีมัน flicker ไปนู่นเลยอ่ะ อ้าว สรุปก็คือ อดแดก อือหือ อดแล้วช้ำใจ ไม่งเฮ้ยความช้ำใจมันเกิดขึ้นในตัวเองมันต้องการได้สักวันหนึ่งเลยเอาทำไมเสียงเคนจากหล่อๆกลายเป็นเสียงแบบนั้นไปแล้วพี่มันแค้น มันแค้น มันเคืองเอาแล้วพี่ไปไหนก็หนีก่อนสิตีนนี่จะตายอยู่แล้วไม่เห็นเหรอหืม เดี๋ยวก็ได้คุยกับรากมะม่วงตรงนั้นน่ะแล้วก็โดนเพื่อนๆบ้าอีก โอ้ป่าเราจะไหวไหมนี่ป่าเราไม่น่าไหวนี่ ป่าเรานี่เป็นไง ultimate ไปเลยลูกแม่หุ่นยนต์หุ่นกระป๋องจัดการป้อมมัน เคนไปไหนอ่ะ อืมนี่เราขอเวลาเราหน่อยเถอะไอ้โมทอสนี่ก็น่ารำคาญเหลือเกินขอสักทีนี่ แล้วเปิดตัวทำไมก็เปิดตัวเขาไปเลยสิ ก็จะกลัวอะไรล่ะพี่ก็เปิดตัวเขาไปเลยสิพี่ เปิดตัวกับเขาใช่ไหมได้ได้ อ่ะโกโกวาลำสวยๆโกโกวาก็ได้กินว้าย นั่นเสียงให้ยาเตะเหรอ ว้ายโกโกวาบอกแล้วโกโกวาได้กินไงเอ้ยสิวอีสิวอี ทำไมมันฆ่าใครไม่ได้เลยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นสงสัย พี่เขาจะหัวร้อนแล้วล่ะ เฮ้ย หัวร้อนหัวร้อนเหลือเกินนี่เอ้ยหัวเดือดผุดๆเลยตอนนี้ เฮ้ยมันเดือดเกินเดือด เดือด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 แล้วก็เดือดนี่มันเดือดเหลือเกินหัวน่ะมันเดือด หัวมันเดือด เดือดยังไงพี่ก็ร้อนอยู่ไงร้อนร้อนรู้จักคำว่าร้อนไหมร้อนหัว แหวนซอยยิกยิกซอยซอย อ้าหลุมศพทราย อ้าวแล้วทีนี้ก็งานงอกเลยพี่ งอกไม่งอกก็ดูแล้วกัน งอกสุดๆชีพหาย ฆ่าแบบนั้นพี่ตายไหม อีอะยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย แล้วพี่จะเข้าไปอีกเหรอ เดี๋ยวพี่กลายเป็นศพหรอก ก็กูยังไม่ตายไง กูถึงได้กล้าเข้า กูยังไม่ตาย เป็นไงล่ะหืม ร้องนักอ้าออกมาเลยล่ะพี่ ร้องซะน่าเกลียดเลย เฮ้ยมันแค้นเกิดอาดูอินตีป้อมคนเดียวก็ได้นี่อาดูอินไม่ง้อแฮร์รี่ไม่ง้อใครทั้งนั้นอาดูอินกดล้างและอาดูอินก็ใส่กระซิวมาเลยซิวอาดูอินพร้อมเออจ้ากี่ตีนเนี่ยอาดูอินโดนอาดูอินไม่ทันตั้งตัวกี่ตีน มันมาสี่ตีนเลยนะอาดูอิน เออสี่ตีน นาตยาเห็นกับตาเลยค่ะสี่ตีน ฮายาเตะโกโกวะก็เห็นสี่ตีนห้าตีนเลย ตีน แล้วเคนเราจะทำอะไรบ้างล่ะพี่ เอ้ยเคนเกมนี้ทำอะไรไม่ได้เลยน้องๆเอ้ยอยากร้องเอ้ย ก็ร้องออกไปเลยพี่ร้องออกดังๆ ป้อมป้อมเสียแล้วป้อมป้อม ป้อม เออฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มาชับชับผู้จ้าโอ้ยยังไม่ได้กินอีกเหรอพี่ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้กินมันเกิดอะไรขึ้นจบจ้าไม่โดนอีกโดนซิวใบมีดพายุหมุนชิงชิงทังทัง หมดฮอตยกสูง โค้งกระดูกอันติเมต อันติเมตเช็ด เช็ดอะไร อย่าพูดคำนั้นฮายาเตะโกโกวะจัดการป้อมฮายาเตะจัดการป้อมฮายาเตะโกโกวะ โกโกวะได้ป้อมหมูลูกป้าเออโดนอีกแล้วล่ะแม่นางหุ่นยนต์ เจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆ ถึงจะน่ารำคาญ ฉันก็เก็บเธอได้เสมอนะโมทอส มอทอดไม่ใช่โมทอดมอทอดอ้าโกโกวะลำสวยๆและนี่จะเป็นชัยชนะของเราอีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากนี้จะเป็น วันดาวไหล หรือเรียกอีกอย่างว่าฝนดาวตก ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม และใครจะได้ เอ็ม วี พี โอ้ยงานนี้เรายกให้นาตยา โอเคครับขอบคุณครับผมสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แล้วก็เออดาวขึ้นมาอืมแล้วพี่ก็จะลงใช่ไหมใช่หลังจากนี้คือ ฝน ดาวตก